โอ้ย เหนื่อยจังเลยวันนี้ กลับมาแล้วค่ะแม่ โอ้ยวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยค่ะแม่ แม่ทำกับข้าวเสร็จหรือยังคะ
นางกวาง ฉันเลี้ยงแกมาจนโตขนาดนี้ละ แกยังใช้ฉันทำกับข้าวอยู่อีกเหรอ แกไปทำเองเลยครัวอยู่นั่นน่ะ
อืม แต่ว่า หนูทำงานเหนื่อยๆมาทั้งวันแล้วนะคะแม่ พอกลับบ้านมาหนูก็แค่อยากกินกับข้าวอร่อยๆฝีมือของแม่ก็แค่นั้นเองอะ อีกอย่าง หนูก็เห็นว่า แม่ก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรแม่ก็ ช่วยทำกับข้าวให้หนูหน่อยไม่ได้เหรอคะ
ฉันไม่ทำ แกมีสิทธิ์อะไรแกมาใช้ฉันทำ แกอยากกิน แกไปทำเอาเอง ครัวอยู่นั่น
ก็ได้ค่ะแม่
โตเป็นควายแล้วยังทำอะไรไม่เป็นอีก
แม่ครับ แม่
นัดมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมหน้าตาดีใจขนาดนี้อะ
เรื่องใหญ่เลยครับแม่ ลูกชายแม่คนนี้มีแฟนแล้วนะครับ
ลูกจะมีแฟนแล้วเหรอ แล้วไหนอะอยู่ไหนอะแฟนลูกอะไม่เห็นพามันแนะนำให้แม่รู้จักเลย
คือเราเพิ่งคบกันนะครับแม่ ไว้ผม พามาให้แม่รู้จักนะครับ
แม่อยากจะรู้จริงๆเลย เด็กผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง และสวยแค่ไหนอะ
หน้าตาดีมากเลยแม่ ทั้งขาว ทั้งสวย หุ่นดี เดี๋ยวอีก2-3 วันอ่ะ ผมพามาไหว้แม่นะครับ
ได้ได้จ้ะแม่ เชื่อใจนัดว่าลูกชายแม่เลือกคนไม่ผิดหรอก
แม่เชื่อในสายตาลูกชายคนนี้ได้เลย ว่าลูกชายของแม่คนนี้เลือกไม่ผิดแน่นอน แต่ว่า แม่ครับ ตอนนี้ผมก็มีแฟนแล้ว ผมจำเป็นต้องใช้เงินเยอะอะ เพราะผู้ชายอย่างเราอ่ะ จะไม่ยอมให้แฟนตัวเองลำบาก และถูกคนอื่นมองว่า ผมไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเขา ผมขอเงินแม่หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อแม่เข้าใจแล้วจะเอาเงินเหรอเดี๋ยวแม่ไปหยิบโทรศัพท์มาโอนเงินให้ลูกนะรอแป๊บหนึ่งลูก
ครับแม่ คงไม่มีใครดีกับผมเท่าแม่อีกแล้ว ดีเลย ถ้าแม่เอาเงินมาให้ผมนะ ผมจะพาแฟนไปเที่ยว ไปซื้อของที่ชอบให้หมดเลย
นี่นัด แม่กดโอนไปให้ลูกอ่ะ10,000 บาทเลยนะ
โห ขอบคุณแม่มากเลยนะครับ งั้น เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับแม่ พอดีแฟนผมเขารอผมอยู่ที่บ้านอ่ะ
ได้ลูกแต่เนี่ยแม่จะบอกหน่อยนะผู้หญิงน่ะเขาชอบให้ซื้อของให้รู้ไหมนัดซื้อไปให้เยอะๆเลยแล้วถ้าเงินไม่พออ่ะ บอกแม่เดี๋ยวแม่โอนเพิ่มให้อีก
ผมรักแม่ที่สุดเลย งั้นผมไปก่อนนะครับแม่
จ้าลูกยังไงโทรมานะถ้าเงินไม่พออ่ะ
ครับสวัสดีครับแม่
จ้ารีบไปรีบไป ลูกชายฉันเนี่ยเก่งจริงๆเลย แล้วเดี๋ยว ฉันจะได้เป็นยายคนแล้วเหรอเนี่ย ดีใจจังเลย
เออ แม่คะ แม่หิวหรือยังคะ หนูทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะแม่ แม่จะกินเลยหรือว่าจะให้หนูตักแบ่งไว้ก่อนคะ
นี่แกทำกับข้าวเสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าแกทำเสร็จแล้วอ่ะ แกก็ยกมาเสิร์ฟที่โต๊ะนี้เลยแค่นี้ก็คิดไม่ได้ รีบไปเอามา
ค่ะแม่เดี๋ยวหนูรีบไปเอาให้ เออ แม่คะหนูมีอะไรอยากจะคุยด้วยหน่อยอะค่ะ
แกมีเรื่องอะไรอีก
หนูอยากจะขอเงินแม่สัก200ได้ไหมคะ
แกจะเอาไปทำอะไร
พอดีว่ารองเท้าของหนูอะค่ะหนูใส่มานานหลายปีแล้วอะ แล้ว ตอนนี้มันก็ขาดไปหมดแล้วอะค่ะ หนูก็เลยอยากได้รองเท้าคู่ใหม่ ได้ไหมคะ แต่ว่า ราคาไม่แพงเลยนะคะแม่คู่ละ199 บาทเองค่ะ
แกจะซื้อรองเท้าใหม่เนี่ยนะ รองเท้าแกเสียเหรอ แกรู้ไหมแกเอาไปซ่อมสิซ่อมเสร็จกลับมามันใส่ได้อีกตั้งนาน แกอ่ะควรจะใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยนะ และที่สำคัญตอนเนี้ย แกก็ทำงานมีเงินเดือนใช้เองแล้วไม่ใช่เหรอ แกจะมาแบมือขอเงินฉันใช้อยู่ทำไมฮะนางกวาง
ถ้าเอาไปซ่อมอะ มันก็ต้องใช้เงินอยู่ดีเนี่ยค่ะแม่ แล้วเงินเดือนทั้งหมดของหนูอะ หนูก็โอนให้แม่ไปหมดแล้วด้วย ตอนนี้หนูไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทค่ะ
ฉันบอกไม่ให้แกซื้อแกก็ไม่ต้องซื้อนางกวาง ใช้เงินน่ะคิดหน่อย และส่วนเงินที่แกโอนมาให้ฉันน่ะ มันก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่เหรอฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะมันยากลำบากแค่ไหนแกรู้ไหมแกให้เงินฉันมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้วนางกวาง แกไม่ต้องมาพูดมากเลยแกเอากับข้าวมาให้ฉันกินเดี๋ยวนี้
ค่ะแม่
แม่ แม่
มีอะไรเหรอลูก
เออคือฝนเขาตกลงแต่งงานกับผมแล้วแม่
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงสิแม่ ฝนเขาแบบเพิ่งตกลงกับผมวันนี้เอง
อุ้ยดีจังเลยลูกชายแม่จะแต่งงานมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝากับเขาแล้ว
เออแต่ว่าพ่อแม่ของฝนเขาอ่ะ บอกว่า ถ้าผมแต่งงานกับลูกสาวเขาอ่ะผมต้องมีบ้านหลังหนึ่งก่อนนะแม่
ก็นี่ไงบ้านอ่ะ บ้านเราก็มีอยู่นี่ไงลูก
บ้านเรามีก็จริง แต่ถ้าผมแต่งงานกับฝนแล้วอ่ะฝนเขาอ่ะก็ต้องย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ด้วยกัน พี่สาวยังอยู่บ้านหลังนี้อยู่เลยผมกลัวว่ามันจะไม่เหมาะสมอ่ะแม่
ทำไมลูกพูดแบบนี้ล่ะ แล้วพี่แกอยู่นี่มันจะไม่เหมาะสมยังไง บ้านเราก็มีห้องออกจะเยอะแยะนะลูก
เยอะแยะก็ไม่ได้แม่ ถ้าผมแต่งงานกับฝนแล้วอ่ะ พี่สาวผมยังอยู่ที่นี่อ่ะ ผมว่ามันไม่เหมาะสมเอานะแม่
ก็ได้นะ งั้นเอางี้ไหม เดี๋ยวแม่อะจะไล่กวางมันออกจากบ้านนี้เอง เพราะว่าเรามีบ้านอีกหลังนึงอ่ะบ้านร้างน่ะแกจำได้ไหม มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้วนะเดี๋ยวไล่พี่มันไปอยู่นั่นเลย
ใช่ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นเลยแม่ งั้น ไล่พี่กองออกจากบ้านนี้เลยแม่ ผมจะได้สบายใจไปอีกเรื่องหนึ่ง
เอองั้นแกก็ไปแกไปเรียกพี่ลงมาเดี๋ยวแม่จะไล่มันออกจากบ้านเดี๋ยวนี้แหละ
ไปแม่ นี่แกจะไปไหน นี่แกไม่ต้องทำแล้ว
ใช่ไม่ต้องทำแล้วและเดี๋ยวเตรียมตัวไปเก็บเสื้อผ้าข้าวของของแกย้ายไปอยู่ที่บ้านเก่า
บ้านเก่า แม่คะทำไมอยู่ดีๆแม่ถึงให้หนูไปอยู่บ้านเก่าล่ะคะ
ทำไมอะเหรอ นี่แกไม่รู้เรื่องเลยเหรอว่าน้องชายแกอะกำลังจะแต่งงาน และถ้าขืนแกยังอยู่ที่นี่อยู่นะ อะไรอะไรมันก็จะไม่สะดวกเอาสักอย่างแกเข้าใจไหม
แต่ว่าที่บ้านนั้นมันไม่มีคนอยู่มา10 กว่าปีแล้วนะคะแม่ ถ้าให้หนูไปอยู่ตอนนี้ หนูกลัวว่ามันจะอยู่ไม่ได้อะค่ะ
โอ้ย เด็กคนนี้นี่มันจะอยู่ไม่ได้ยังไงแกไปถึงแกก็เก็บกวาดทำความสะอาดซะแกก็อยู่ได้แล้ว
นั่นน่ะสิแม่ นี่แกมัวยืนซื่อทำไมเนี่ยเรียกออกจากบ้านผมเลยนะไป ออกไปจากบ้านผมเลยนะไปไปเลยไป
โอ๊ย แม่คะ แต่ว่า ตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยนะคะแม่
ฝนมันตกแล้วจะเป็นยังไง แกก็ออกไปทั้งอย่างนี้เลยอีเด็กคนนี้ไม่เรื่องมากแบบนี้นะ
ผมจะบอกเลยให้นะ ต่อไปเนี่ยแกไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกก็ได้ยินไหม ไปรีบออกไปเลยนะ
ใช่ รีบไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยไปอยู่บ้านเก่าเดี๋ยวนี้เลยอิงกวาง
แม่
แม่คะ แม่คะ แม่ แม่เปิดประตูให้หนูก่อน แม่ แม่ แม่อย่าทำแบบนี้นะคะแม่ แม่เปิดประตูให้หนูก่อน แม่ แม่คะ แม่ แม่
นัดแล้วทีเนี้ยลูกสบายใจได้หรือยัง ตอนเนี้ยบ้านหลังนี้ก็เป็นของลูกแล้วนะ
เรื่องบ้านอ่ะมันก็โอเคแล้วแม่ แต่ว่าทางบ้านฝนเขาอ่ะเรียกสินสอดมาตั้ง500,000นะแม่
อะไรนะ
ก็เงินสินสอดไง ใครจะไปให้ลูกสาวมาแต่งงานฟรีๆล่ะแม่
อันเนี้ยน่ะแม่รู้ แต่ทำไมมันถึงได้เยอะแยะขนาดนั้นล่ะ
ก็แค่500,000นี่แม่ อีกอย่างอ่ะทางบ้านฝนเขาก็บอกว่าเอาไปให้เขาก่อน ถ้าแต่งงานเสร็จแล้วอ่ะเขาจะมาคืนให้
จริงเหรอ เขาพูดแบบนั้นเหรอลูก
ก็จริงสิแม่ ฝนเขาอ่ะใจดีจะตาย ที่เขาเรียก500,000อ่ะก็เพราะอยากให้บ้านเขามีหน้ามีตาเฉยๆแม่
แต่ถึงแบบนี้ก็ช่างเหอะนะ แต่ตอนเนี้ย แม่ไม่มีเงินเยอะแยะขนาดนั้นนะสิลูก
แม่ไม่มีแล้วจะทำยังไงอ่ะ แม่ก็ไปหายืมคนแถวนี้สิ ถ้า ผมไม่มีเงิน500,000นั่นอะผมไม่ได้แต่งงานนะแม่ แม่จะให้ลูกชายของแม่โสดไปตลอดชีวิตเลยหรือไง หรือแม่ไม่อยากเห็นลูกชายของแม่แต่งงาน
ไม่ใช่อย่างนั้นนะนัทนัทอย่าเพิ่งโกรธแม่สิลูก เดี๋ยวแม่ว่า เดี๋ยวแม่ไปหาขอยืมเงินให้ลูกนะ เพราะว่าถึงยังไงก็ตามอ่ะ ถ้าลูกแต่งงานแล้วอ่ะเขาจะคืนเงินให้เราใช่ไหมลูก
ใช่ งั้นแม่ก็รีบออกไปหายืมให้ผมหน่อยสิ ผมจะรออยู่ตรงนี้แหละ รีบไปรีบกลับเหรอแม่
ได้ได้ลูก งั้นเดี๋ยวแม่รีบออกไปหาเงินให้ลูกก่อนนะ
ครับแม่ ในที่สุดอ่ะ บ้านก็มีแล้ว เงินสินสอด แม่ก็กำลังไปหามาให้ ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ผมก็จะไปขอฝนแต่งงานสักที เออฝน นี่เป็นค่าสินสอดทั้งหมดที่เราตกลงกันไว้ ส่วนเรื่องบ้านอ่ะ ผมก็ จัดการให้คุณเรียบร้อยแล้วนะ ที่เหลือก็อยู่ที่คุณแล้วนะ ว่าจะตกลงแต่งงานกับผมไหม
อ่า ตกลงสิคะ ฉันรักคุณมากขนาดนี้อ่ะจะไม่ตกลงได้ยังไงล่ะ รักคุณนะ
งั้นเดี๋ยวเราออกไปหาอะไรอร่อยๆกินกันไหม กินเสร็จแล้วอ่ะเราจะไปดูชุดแต่งงานกันไง
อืมโอเคค่ะกำลังหิวอยู่พอดีเลย ไป
นัดลูก ลูกเป็นอะไรอ่ะทำไมหน้าตาเครียดแบบนี้อ่ะ
คือ ผมว่า
คือว่าอะไร
ผมว่า ผมโดนหลอกครับแม่
โดนหลอกใครไปหลอกอะไรลูก
ก็แฟนผมละสิแม่
แฟนลูกฝนเหรอ ฝนมาหลอกอะไรลูก
เงินสินสอดไงแม่
เงินสินสอดทำไม เล่ามาให้แม่ฟังให้หมดเดี๋ยวนี้
ก็หลังจากที่ผมเอาเงินสินสอดไปให้ฝน พอมาอีกวันหนึ่งอ่ะ ผมโทรหาเขาพยายามติดต่อเขา เขาก็ไม่รับสายผมเลยแม่ ผมไปตามหาเขาที่บ้านอ่ะ เขาก็ย้ายหนีผมไปแล้ว อีกอย่างอ่ะ เงินสินสอดนั่นอ่ะ ผมก็ให้เขาหมดแล้ว ตอนนี้อ่ะเราจะทำไงดีอ่ะแม่ ควรทำยังไงดี
จะทำยังไงงั้นเหรอ เงินสินสอดที่ให้ฝนไปอ่ะมัน500,000 บาทนะนัทแล้วนัทบอกให้แม่หามาแม่ไปขอยืมเขามา แล้วตอนเนี้ยเราจะเอาปัญญาที่ไหนไปใช้หนี้เขานัท
แม่ใจเย็นก่อนนะแม่
ใจเย็นไม่ได้แล้วแกจะให้แม่ทำยังไงแกจะให้ฉันเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้คืนนะนัท
แม่ แม่ใจเย็นก่อนนะแม่
โอ้นัท
แม่เป็นอะไรอะแม่
ฉันจะเอาปัญญาที่ไหนไปหาเงินมาใช้หนี้เขานัท เงินมันตั้ง500,000นะ
แม่ใจเย็นก่อนนะแม่แม่ แม่ แม่ แม่เป็นอะไรอะแม่ แม่
นัท นัท เลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนได้ไหมลูกแม่หิวอ่ะไปทำกับข้าวให้แม่กินหน่อยสิ
เรียกเรียกเรียกอยู่นั่นแหละบ้านเราอะเงินซื้อข้าวจะไม่มีอยู่แล้วแม่
ไม่มีเงิน แล้วทำไมลูกไม่ออกไปทำงานล่ะ
ทำงานอะไร ผมไม่ทำหรอกทำงานได้เงินมาก็ไม่พอค่ารักษาแม่อยู่ดีและอีกอย่างนะต่อไปเนี่ยผมจะไม่ไปเอายาที่โรงพยาบาลให้แม่อีกแล้ว
นี่นัท แล้วนัทลืมไปแล้วเหรอ ว่าเรายังเป็นหนี้คนอื่นเขาอยู่อีกตั้ง500,000นะลูก แล้วถ้าลูกไม่ไปทำงานน่ะ แล้วเราจะเอาที่ไหนไปใช้หนี้เขา
5 ซอง 500,000อะไรกัน นั่นมันก็เป็นเงินที่แม่ไปยืมเขามาเองนี่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมสักหน่อย ถ้าแม่อยากคืนอ่ะ แม่ก็ไปหาเงินแล้วไปคืนเขาเองนะ
นัท นัทพูดแบบนี้ไม่ได้นะ ตอนนั้นน่ะ ถ้าไม่เป็นเพราะเงินค่าสินสอดอ่ะ แม่ก็คงไม่ต้องไปหายืมเงินเขาหรอก
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผม ผมจะบอกให้แม่นะ ที่ผมให้แม่อยู่ทุกวันนี้มันก็ดีแค่ไหนแล้ว เรื่องมากอยู่ได้
นี่นัท เงินที่แม่ยืมเข้ามา นัทก็ควรจะช่วยแม่ใช้หนี้ไม่ถูกเหรอ และนี่ แม่เป็นแม่แกนะ แกจะมาพูดแบบนี้กับแม่ไม่ได้นะ และแกจะทิ้งแม่ไว้แบบนี้ แกจะไม่สนใจแม่แบบนี้ไม่ได้นะ
อะไรนะ แม่จะให้ผมสนใจแม่งั้นเหรอ แม่จะให้ผมสนใจแม่ยังไง แม่ดูสภาพแม่สิ พูดก็พูดไม่รู้เรื่อง กินข้าวก็ลำบาก ได้ จะให้ผมสนใจแม่ใช่ไหม ถ้างั้นวันนี้ผมจะพาแม่ออกไปจากบ้านนี้ไป ออกไปจากบ้านผมเลยนะ ออกไปเลยนะแม่
โห3 ปีแล้วเหรอเนี่ย บ้านก็ยังเหมือนเดิมอยู่เลย ก็ตั้งแต่ที่แม่ไล่ออกจากบ้าน เราก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยอะ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ไปดูดีกว่า โอ้โห สกปรกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอ๊ะ เขาอยู่ไหนกันหมดอะ หรือว่าอยู่บนห้องหรือเปล่านะ
ออกไป
นัท นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย แม่คะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะแม่เป็นอะไรมากไหมคะแม่
กวาง ลูกกลับมาแล้ว
นี่พี่กลับมาทำไม พี่กลับมาก็ดีแล้ว พาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราด้วยนะ ผมไม่สนใจแม่แล้ว
แกกล้าดียังไงมาคิดกับแม่แบบนี้ ฉันถามแกจริงๆเถอะนะ ในสมองของแกเนี่ย ยังหลงเหลือความเป็นคนอยู่บ้างไหม
แล้วพี่มาตบหน้าผมทำไม ตอนนี้แม่อยู่บ้านไม่สบายอ่ะ นอกจากจะเป็นภาระผมแล้วอ่ะ อยู่บ้านไปอ่ะ ก็ช่วยอะไรผมไม่ได้
แกกล้าดียังไง มาคิดกับแม่ของแกแบบนี้ แกนี่มันเลวโดยสันดานจริงๆ ตอนเด็กๆ แกจำได้ไหม ว่าแม่รักแกมากขนาดไหน แม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อแก ไม่ว่าจะเป็นของดีๆอ่ะ แม่ก็พยายามหามาให้แก หรือแม้กระทั่งอาหารที่มันอร่อยอ่ะ ที่แกอยากกินอ่ะ แม่ก็ไปสรรหามาให้ โดยที่ไม่ขัดแกเลยสักคำอ่ะ หรือแม้กระทั่งตอนที่แกกำลังจะแต่งงาน แม่ก็ยอมทำเพื่อแก แม่ก็ยอมไล่ฉันออกจากบ้าน ก็เพื่อแกไง และเนี่ยเหรอคือสิ่งที่แกตอบแทนแม่ แม่คะ แม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะแม่
เป็นไรจ้ะ กวาง แม่ต้องขอโทษลูกด้วยนะ ที่ตอนนั้นน่ะ แม่ทำแบบนั้นกับลูก แม่ไม่ควรจะทำแบบนั้นกับลูกเลยกวาง
แม่คะ ไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ หนูไม่เป็นอะไรเลย แม่อย่าคิดมากนะคะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วอ่ะ ก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะแม่ ตอนนี้หนูกลับมาแล้วค่ะ
จริงเหรอลูก แม่ทำกับลูกขนาดนั้นน่ะ ลูกไม่โกรธไม่เกลียดแม่เหรอ
แม่คะ หนูจะโกรธจะเกลียดแม่ได้ยังไงล่ะคะ ก็แม่คือแม่ของหนูนี่คะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ แม่ก็อุตส่าห์เลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กจนโต หนูรู้ค่ะ ว่าแม่ต้องลำบากมากขนาดไหน แม่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะคะแม่ ส่วนแก รีบใส่หัวออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
พี่มีสิทธิ์อะไรมาไล่ผมออกจากบ้านหลังนี้ นี่มันบ้านผม พี่กับแม่ต่างหาก ที่คุณใส่หัวออกไปอ่ะ
บ้านของแกอย่างนั้นเหรอ งั้นฉันขอถามแกหน่อยนะ ว่าโฉนดที่ดินอะ มันเป็นชื่อของใคร ชื่อของแก หรือว่าชื่อของแม่กันล่ะ และสิ่งที่แกกำลังทำอยู่เนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับลูกอกตัญญูเลย ในเมื่อแกไม่รักและไม่อยากดูแลแม่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันดูแลเอง ฉันให้เวลาแกใส่หัวออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ ไม่งั้นฉันจะแจ้งความจับแก
อะไรนะพี่ พี่อย่าแจ้งความเหรอ พี่อย่าแจ้งความเลยนะ
ได้ ฉันไม่แจ้งความก็ได้ ในฐานะที่ฉันเป็นพี่ ฉันจะให้เงินแกไปก้อนหนึ่ง ให้แกไปตั้งตัว แต่ถ้าเกิดว่าแกไม่ยอมออกไปจากบ้านหลังนี้ดีๆแล้วก็ แกเตรียมตัวติดคุกได้
ได้งั้น ถ้าผมรีบออกไปแล้วอะพี่อย่าแจ้งความผมนะ
กวาง แม่ต้องขอโทษกวางด้วยนะ แม่ไม่น่า ให้กวางออกจากบ้านตอนนั้นเลย ถ้ากวางอะออกไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก เป็นตายร้ายดียังไง แม่ก็ไม่รู้ ลูกลำบากแค่ไหน ลูกเป็นยังไงมั่งลูก
แม่คะ แม่อย่าคิดมากเลยนะคะ หนูไม่เป็นอะไรเลยค่ะแม่ อันที่จริงอะ ตอนนั้นที่แม่ไล่หนูออกจากบ้านไปอะ หนูว่ามันดีนะคะแม่ ถ้าไม่ได้แม่ไล่หนูในตอนนั้นน่ะ หนูก็คงไม่รู้จักวิธีการเอาตัวรอด ไม่รู้จักการดิ้นรน แม่ดูหนูในตอนนี้สิคะ ตอนเนี้ย ชีวิตหนูดีขึ้นมากๆเลยนะคะแม่ หนูเปิดบริษัทเล็กๆของตัวเองแล้วนะคะแม่ ต่อจากนี้ไปอ่ะ หนูจะเป็นคนดูแลแม่เองนะคะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
จริงนะลูก งั้นต่อจากนี้ไปอ่ะ กวางต้องมาอยู่กับแม่นะ แม่ไม่ให้กวางไปไหนแล้ว ที่ผ่านมาแม่ขอโทษลูกอีกทีนะลูกนะ แม่ไม่น่าทำกับลูกแบบนั้นเลย แม่ไม่น่าลำเอียงกับลูกเลย
ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูกจ้ะ